สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับมคหกห้านะครับ มาช้าหน่อยนะครับวันนี้แต่ก็มานะครับ ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากนะครับโควิดก็เยอะนะครับ ต้องทำงานประจำ แทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรงไปไวๆเลยนะครับ สูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี เก้าห้า ห้าเก้า หกสาม สามหก นอยปกติ นอยปกติก็จะมี เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง สองศูนย์ อ่าลืมเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษด้วยนะครับเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษก็จะคือสามเก้านะครับ นอยปกติเลขเด่นเลขวิ่งก็คือเด่นสองวิ่งศูนย์ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมี ศูนย์สาม สามศูนย์ สี่แปด แปดสี่ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสามวิ่งสี่ ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆบางวันก็ออกสับกันนะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม